ทะเลหนุนมันเริ่มขึ้นมาตามคลอง เริ่มขึ้นมาตามคลอง อยู่แถวคลองด่านเด้อ คลองด่านคือว่าเป็นคลองใหญ่ที่สุดอยู่ทางภาคตะเวนออกของกรุงเทพมหานคร เด็กมันหนุนขึ้นมา หนุนขึ้นมา หนุนขึ้นมาแล้วก็ลงคืนดอก เดี๋ยวก็ลง แม่ค้ามันก็ขายอาหารการกินเหมือนเดิมเนาะ ไปเบิ่งข้างหน้าเนาะ ตลาดคลองด่านเด้อ ตลาดคลองด่าน บ่ น้ำทะเลหนุนแล้วนี่นะ น้ำทะเลหนุน ตลาดคลองด่าน ตลาดคลองด่าน ทะเลหนุน น้ำทะเลหนุน ว่าสิไปซื้ออันปลาตาก ปลากระตักแห้งอยู่แคมทะเล บ่อนเขาตาก ทะเลหนุนแล้วเริ่มไปบ่ได้ น้ำท่วมก่อน แล้วทะเลหนุน น้ำทะเลหนุน ตลาดคลองด่าน
ไอ้นี่ได้ป่ะ
ไม่ ไม่ นั่นแหละ กาแฟเขาออกไปแล้วใช่ไหม
เจ๊ มันขึ้นนานหรือยัง นาน ตอนเช้าได้ไหม 2 โมงกว่า โอ้ แล้วมันลงตอนไหน ไม่รู้ เที่ยงลง มันเป็นแบบนี้ประจำใช่ไหม หรือว่า
ไม่ ไม่
นานๆ มีทีหนึ่ง
มีอยู่ 2 วันนี่แหละเนี่ย เมื่อวานนี้ก่อน
ผมว่าจะไปอะไร ด่าน ร้านอาหารด่านที่เขามีปลากระตักตากแห้ง ไปไม่ได้เพราะว่าน้ำท่วม น้ำท่วม อันนี้มีปลาทะเลสด ปลาตากแห้งบ่มี เนาะ สนุกกินแล้วเฮาอยู่นี่ อันนี้อันว่าป้าแก้วแล้วอยากได้ แล้วอยากได้แบบไหน นี่ละ อันนั้นเขาตาก
สุดยอด แซ่บ
อยู่พุ้นมุม มันทะเลหนุนแล้ว เบิ่งไปก่อน เออ หวาน โอ้ย บ่ฮู้แหละ นี่ปลากระพงขาว ปลา อันนี้ปลาอินทรี นี่แหละ ทะเลบ่ล่ะนี่ กุ้ง กุ้ง เบิดนี่บ่ ตัวละ 100 ตัวละ 120 เลือกโลด อยู่นี่ถูกเด้ ถูกเด้ ฮ้อยหนึ่งก็ 3 ดอลลาร์
เก็บให้หมดด้วย
ฮ้อยหนึ่งเป็น 3 ดอลลาร์ แล้วคันสองฮ้อยก็เป็น 6 ดอลลาร์เลยแหละ สดสด สด
ตัวใหญ่ๆ เลยค่ะ
ใหญ่ๆ เอา อันนี้กุ้งแม่น้ำ <laughs> กุ้งทะเลอยู่ไหน กุ้งทะเลไม่มี
ทะเลต้องข้างในค่ะ
ข้างใน อันนี้กุ้งแม่ กุ้งบ๊วย กุ้งแม่น้ำ อันนี้บ่เป็นกุ้งทะเลเด้ แม่น้ำบ่ได้นี่ อันนี้ค่อยเป็นหอยแครงทะเลใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ เป็นแครงบ่อ
หอยแครงบ่อ เขาเลี้ยงเอา เขาเจ้าเลี้ยงเอา ก็แซ่บคือกัน เอาซะแม่ เจ้าเฮ็ด เจ้าแต่งกินเป็นก็เอาโลดแหละ ปูโลละ 350 ถือว่าถูกละ โล 350 เดี๋ยวเบิ่งดูเรามักแบบใด บ่ เบิ่งไว้ เบิ่งไว้หั่นนะ เฮาก็ไปซื้อแล้วดอก อยู่ไสล่ะ
โอ้ย ปลาหมึกแห้งแล้วก็มา คือถามแล้ว มื้อแรกยังถามแล้ว ลืมแล้ว
สิถ่ายให้เพิ่นเบิ่ง
ถ่ายเพิ่นเบิ่งถาม
<laughs>
แล้วหมักปลาหวาน ปลาหมึกออกไป ในโพสต์ไป
ยาวๆ เยอะๆ หั่นนะ เฮ้ย ปลาหมึกอยู่พี้ นี่เบิดยาวๆ เยอะๆ แต่ว่าบ่ฟ้าวซื้อ มื้อสิเมือเฮาค่อยซื้อ แต่ว่าปกติเรากินมันอยากเค็มได้ ปลาหมึกบางเขาบ่ซื้อนั่น แล้วเรากินบ่ได้ เราบ่มักเค็ม ต้องไปซอกอันที่ว่าจางๆ จืดๆ ให้สุด
ปลาหมึกเค็มที่มัน
บ่แม่น
ยำ
มันบ่แม่นมันเค็ม มันหักเค็มในโตมันเอง
เออ แนวมันหยำได้
ฮะ
แนวมันหยาบนะ หยำบ่ได้นะ
โอ้ย ปลาหมึกแห้งมันก็หยาบเบิดแหละ นี่อยากอันนี้เขาอิ้วแล้วนี่ ทำเป็นรูปแล้วนี่ อาหารนี่ปลาทูเค็มค่อยมักนี่นะ แท้ โอ้ย เจอเขา ดีแต่ข้าวเจ้า บ่แม่นข้าวเหนียวเด้ ข้าวเจ้าแล้วเด้ มี 190 ปลาตากแห้งเห็นบ่ ข้าวเจ้านวลใส่นวลใส่ปลาทูเค็ม โอ้ย ดึงหูก็บ่ออก นี่ วันนี้ละปลากระตักนี่นะ ปลาน้อยบ้านเขา 50 บาท อันนี้ดอลลาร์หนึ่ง ดอลลาร์หนึ่ง อันนี้ดอลลาร์ปลาย อันนี้ 3 ดอลลาร์ เอาลองดูก่อน เออ มันสิบ่มีเด้
เออ ลอง
ย่านว่ามันบ่มีหั่นนะ เอา 50 สองอันเนาะ เอาแก้ว เออ แก้วอันหนึ่ง ลุงทองอันหนึ่งเนาะ
มัน
เจ้าอันใด อยากได้อันใด
เอาไหมจ๊ะ ตอนนี้บ่ได้หลายก็บอก
อันนี้คือ
เออ ก็ได้หลาย แต่ว่าจะค่อยสิซื้อให้แบ่งให้แก้วลุงทอง เจ้าสิซื้ออีก
เขา
เจ้าสิซื้ออีกอะนะ เจ้าจ่ายเอง <laughs> ของต้อนค่อยก็ให้ซื้ออันละ เพราะมันสิซื้อหลายอันให้อยู่ดิ นะ ข่อยย้านเจ้าขึ้นยนต์หั่น
บ่ได้
บ่ได้พุ้นแหละ
บ่มีหีบใส่
เจ้าอันน่ะ
นี่กิน เอาไปกินนี่นะ เดี๋ยวนี้
เอาไปกินก็เอา
เอาไหนอะ
อันนี้
กินวะ กินเอา เอาอีกสัก
เอาไปนะ เอาไปกินในตู้เย็น
ปลาใหม่
เอาไปกินเอาอันนี้นะ
ปลาใหม่
โอ้ย เนาะ ผู้ซื้อก็หลายเรื่องเนาะ เจ๊ก็ปรับตัวนำบ่ทัน คนลาว มาแต่ต่างจังหวัด คนมาบ้านนอกไม่รู้ นั่นแหละ ซื้อไป กิน โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ละ เข้าโรงเรียนหรือยัง เข้าโรงเรียนไหม
เข้าแล้วค่ะวันนี้ไม่สบาย
ตอนแรก ไม่สบายหนู กี่ขวบแล้ว
7 ขวบ
7 ขวบเข้าอยู่ประถมไหน
อยู่ป.4
ป.4 โหเยี่ยมเก่งมากเก่งมากโอเคนะ
อันนี้หอยแห้งหอยคู่แห้ง
นี่ละทะเลนูนได้2 วันละคุณวาน นูนขึ้นมาได้2 วัน มื้อตอนเช้าหนูนขึ้นตอนเที่ยงก็ลดลง เนี่ยเต้นดกดกดก
สดขนาดเนาะ
พูดพูดพูด
ไหมคะ ลูกขาวไหมคะ
คอยมักหัวปลาเก่านี่โอ้ไปเฮ็ด แกงนั่นนะ แกงส้มแซ่บบ่แซ่บหัวปลาเก่าหายาก